ตามที่แม่เตือน ยังคงอยู่ในใจ ลูกเอ๋ยจงเป็นเด็กดี มันเรียนให้มีวิชา เจ้าจะได้เติบโตขึ้นมาชีวิตเจ้าดีเจ้างาม
ลูกรู้แม่อยู่บนฟ้า แล้วคอยมองลงมาใช่ไหม ลูกรับสัมผัสอุ่นไอ ของแม่ อยู่
ลูกซื้อมาลัยวันนี้ไม่มีใครกล้าก็รู้ เพราะแม่อยู่อยู่เป็นดาวบนฟ้าไกล จะขอกราบดินส่งรักขึ้นไปสู่ดาว ส่งข่าวให้รู้ลูกเป็นอย่างไร ลูกคนเดิมคนนี้เป็นคนดีอย่างที่แม่ ตั้งใจ แม่จงหลับสบายอยู่เคียงข้างฉัน
ไม่ได้เคยน้อยเนื้อตั้งใจ ที่ฉันไม่มีแม่ก็แม่อยู่ในนี้ในใจตลอดฉันรู้สึกเรื่อยมา หากว่ามีพรอยู่จริง สิ่งที่ฉันต้องการได้มาเกิดอีกทีกี่ปีข้างหน้าขอให้เป็นลูกแม่ ลูกรู้แม่อยู่บนฟ้า แล้วคอยมองลงมาใช่ไหม ลูกรับสัมผัสอุ่นไอ ของแม่อยู่
ลูกซื้อมาลัยวันนี้ไม่มีใครกล้าก็รู้ เพราะแม่อยู่อยู่เป็นดาวบนฟ้าไกล จะขอกราบดินส่งรักขึ้นไปสู่ดาว
ส่งข่าวให้รู้ลูกเป็นอย่างไร
ลูกคนเดิมคนนี้เป็นคนดีอย่างที่แม่ ตั้งใจ แม่จงหลับสบายอยู่เคียงข้าง ฉัน ขอบคุณครับ